เราก็สู้สู้ไปด้วยกันนะคะสู้ไปด้วยกันนะคะทุกๆคนสวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจยญยอ้วนนะคะขอบคุณมากๆนะคะสู้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางค่ะ ปยายผ้าไปซือป้อแบบสวนสมอีกแล้วเมื่อเนี้สวัสดีแล้วังผิดแล้วเรายังไม่ผ่านกฎบานเกณฑ์เราจะผิดมากเลยไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงนะคะผิดผิดกฎนะขนาดคนผ่านกฎผ่านเกณฑ์คยมากนะคะ บ้านแผลบ้านแผลบ้านแผวแล้วก็สวนส้มใช่ไหมอย่าสวนส้มออกมานอกเมืองก็จะห่างๆห,หน่อยแล้วก็มีเนะี่ยมีต้นไม้ สวยสวยสวยนะคะข้างทางให้ดูนะคะสวยไหมคะไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงนะคะพิษพิษกุนะขนาดค้น่านกดผ่านเก็บระยะทางก็ไกลไกลอยู่นะคะถ้าไปซื้อใกล้ของมันจะสู้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางคะ่ะ เขาสีมีไายไหลน,นะเขาขันเทาเห็ดบะถือกกถือเกเกเขากับบะพานไงดอกพี่น้องพยายามให้มันได้ไปถนนนี่ก็นดิพีค่ะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกันสู้ๆไปด้วยกันนะคะออกกันได้หมดแล้วอันนี้ออกกันได้หมดแล้วป็ใหญ่บอกไปส่วนส้มไก่เหมือนกันนะคะไก่มันขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ เรื่อยๆลอยกระทรงวันไหนเนี่ยทางดูทางพยาย่ำมเลยได้เหลีพี่น้องได้เหลีไดเดอร์พ่ยายอ้ว,วนพยายามบอกสุขคนแล้วว่าจะเยอะเพราะว่าข้างใน จะเป็นโรงงานเยอะแต่ก็มีต้นไม้สวยมากจะลอดสะพานแล้วนะถึงไหนแล้วเนี่ยถึงไหนแล้วพ่อ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะเย่วนจะถ่ายแจกต้นไม้ให้ดูนะคะไปนะคะสู้ๆกันไปนะคะอย่าปล่อยมือกัน <laughs> จูงมือไปด้วยกันนะคะไปถนนนี่กันดี ะะขอบคุณมากค่ะเข้าสิได้ผพานกดพานเกณ็ดคอหามเพื่อนหลายแห้งเสม,มอนี่ขอบคุณนะคะคเผื่อหาฟุงมันผิดเพื่อ ส่วนกันกันกบบดด้ได้พี่น้องมาต้องส่วนดอกเดอบันี้เดอร์เดี๋ยวสิเพี่สเืินเห็นกันยายอ้วนก็ทำงานด้วยแหละดยายายอ้วนสิหายเบิง้งระยะทางก็ไกลไกลอยู่นะคะถ้าไปซื้อไกล้ของมันจะถนนนี่ก็ได้ ใได้ผ่านกดผ่านเกณฑ์คอหามเพื่อนหลายแห่สมเสมอนี่ขอบคุณนะคะขันผู้ใดเห็นกับเขากับนามบ้านแพ้กย่างเขาไปกินลดเดือพี่น้องไม่ต้องเอิน้นกันดเดือเอิ้แล้วก็ว่าผิดออกมานอกเมืองก็จะห่างๆหน่อยแล้วก็มีเนะี่ยมีต้นไม้ ออกมานอกเมืองก็จะห่างๆหน่อยแล้วก็มีเนี่ยมีต้นไม้ขอบคุณมากนะคะเลี้ยวแล้วเลียเยเ้ยวไปทางสวนส้มยางขับไปหลวดด้วยพี่น้องเห็นบ้านไากระแวะขับไปหลวดเด้อกดเพ่นออกมาหลายค่ะกระดอสเสมอนี่เอาสีมีลายไหลนะเขา คันเท่าเห็ดบะถือกกถือกเก่นเขากับบะพานไงดอกพี่น้องพยายามให้มันได้ยกอ้วนกับพยายามสุดๆอันใดมันผิดกับพยายามหลีเกลียงสู้ๆกันจะเยอะเพราะว่าข้างในจะเป็นโรงงานเยอะแต่ก็มีต้นไม้สวยมาก คุณาาลามวัดพมคุณนาลามสวยสวยสวยมากแล้ววันนี้ไปสื่อของไดจ้าสวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจยายอ้วนนะคะขอบคุณมากๆนะคะ เขาสีมีไา่ไร่นะเขาคันเขาเห็ดบะถือกดถือกเก่นเขากับประพานไงยรอกพี่น้องพยายามให้มันได้เลี้ยวไปทางสวนส้มแล้วนะคะเลี้ยวออกจากถนนทางไปบ้านแพรวนี่เขาก็กำลังสร้างทางด่วนนะคะสร้างด่วนโรงงานผลิตเอง ผลิตเองนะคะสวยมากเลยค่ะยังหลายแล้วกบเขาไปเบิงเขาได้จ้าเด้อผวงข้าวสีใดาพานไปน้ำเขาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เอิอนกินยังกันกันกบบ่ได้พิดเพิ่นวะ หนึ่งแบบเต็มหนาเสียให้เห็นแบบชัดๆย่าผาพม่วเอาลงเด้อพี่น้องเด้อน้กกุลูิันเดอรันไดมันดิดพเข้าพยายามหลีเกเลี่ยงได้เอลีพี่น้องได้เอลีใไดเดอร์ยพยายอ้วนพายายามบอกสุขคนแล้ววะ่ะพี่น้องเอ้ย ຢ້ອນໃຫ້ເອີ້ນກິນຫຍັງກັນກໍບໍ່ໄດ້ຜິດເພິ່ນວ່າຖັ້ນຜູ້ໃດເຫັນກັບເຂົ້າກັນ້ບ